มีการวิเคราะห์ถึงการตรวจสอบอาวุธปืนลูกซองจำนวน สามพัน กระบอกที่สอชเรียกเก็บจากผู้ว่าราชการจังหวัดในช่วงการประกาศภาวะฉุกเฉินเมื่อเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ปัจจุบันนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าปืนลูกซองเหล่านั้นหายไปอยู่ที่ใดบ้างและได้มีการส่งคืนหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองครบถ้วนหรือไม่เรื่องนี้ไปติดตามในช่วงของคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด หน้า หก เรื่อง ความจริงเริ่มโผล่จากการยึดปืนลูกซองถึงคดีสังหาร สิบสาม ศพ ไม่ว่าการส่งมอบสำนวนการสอบสวนคดีการเสียชีวิต สิบสาม ศพ จากการสลายการชุมนุมเมื่อเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากกรมสอบสวนคดีพิเศษให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นไปตามวาระไม่ว่าการตรวจสอบอาวุธปืนลูกซองจำนวนกว่า สามพัน กระบอกที่สอช.เรียกเก็บจากผู้ว่าราชการจังหวัดในห้วงแห่งการประกาศภาวะฉุกเฉินประกาศสถานการณ์ความมั่นคงเมื่อเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นไปตามวาระ เป็นไปตามวาระที่จะต้องนำสำนวนคดีการเสียชีวิต สิบสาม ศพส่งให้อัยการสูงสุดเพื่อนำฟ้องศาล เป็นไปตามวาระเพราะจากระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันไม่ทราบว่าปืนกว่า สามพัน กระบอกไปอยู่ที่ใดบ้างและมีการส่งคืนกลับไปยังหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองหรืออพป.ครบถ้วนหรือไม่ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างจำเป็นต้องชำระสะสาง กล่าวสำหรับคดีการเสียชีวิต สิบสาม ศพมีความแตกต่างระหว่างรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างแน่นอน รัฐบาลก่อนถือว่าเป็นคดีพิเศษอยู่ในความรับผิดชอบของ ดี เอส ไอ ความรับผิดชอบของ ดี เอส ไอ มีมากถึงระดับที่พนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ จะชันสูตรพลิกศพด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ประมวลวิอาญามาตรา หนึ่งศูนย์สี่ ต้องเป็นเรื่องของตำรวจท้องที่เมื่อในที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษไม่ยอมรับข้อเสนอจากกรมสอบสวนคดีพิเศษเรื่องนี้ก็ต้องส่งไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้เป็นเรื่องของแต่ละท้องที่จะต้องดำเนินการชันสูตรพลิกศพแล้วส่งเรื่องให้อัยการพิจารณาส่งศาลกว่าจะได้บทสรุปก็เมื่อเปลี่ยนรัฐบาลทั้งๆที่เวลาผ่านมากว่าหนึ่งปีแล้ว ยิ่งเรื่องปืนลูกซองกว่า สามพัน กระบอกของหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองหรืออพป.ซึ่งสช.เรียกจากผู้ว่าราชการจังหวัด ยิ่งมากด้วยความละเอียดอ่อนละเอียดอ่อนกระทั่งนำไปสู่การย้ายอธิบดีกรมการปกครองเนื่องจากช่วงที่มีการเรียกเก็บปืนคืนนั้นรัฐมนตรีมอบหมายให้ผมดำเนินการสั่งเก็บผมก็ได้ยืนยันไปว่าผมไม่มีอำนาจสั่งการเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ผมถูกย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการ เป็นคำยืนยันจากนายวงศักดิ์สวัสดิ์พาณิชย์ นี่จึงเป็นเรื่องในความรับผิดชอบของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผบ.ทบ.ขณะนั้นนายมานิตวัฒนเสนปลัดกระทรวงมหาดไทยขณะนั้นซึ่งเป็นผู้ดำเนินการและลงนามในคำสั่งเป็นเรื่องที่จะต้องทำความจริงให้เป็นที่กระจ่างว่าอะไรเป็นอะไร ทั้งหมดดำเนินไปตามกฎแห่งกรรมกรรมใดใครก่อกรรมนั้นคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบ การตายของ สิบสาม ศพเกิดขึ้นจากการลั่นกระสุนของใครคนออกคำสั่งก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ ปืนกว่า สามพัน กระบอกมีชะตากรรมอย่างไรคนออกคำสั่งก็ต้องทำความกระจ่าง มีแต่เผชิญกับความจริงมีแต่คลี่คลายความเป็นจริงออกมาทุกอย่างจึงจะเรียบร้อยราบรื่น